ดิฉันเองก็ ยังติดใจขอต่อจากอาจารย์ด้วย แล้วก็ เสมือนหนึ่งเป็นการสรุปฝากไว้ในที่ประชุมนี้ เราต้องเข้าใจว่า ขณะนี้เนี่ยเราดำรงอยู่ในความขัดแย้ง อย่างแท้จริงนะ ไอ้ที่มีสภา แล้วก็มีรัฐบาลเนี่ยมันเป็นการแสดงเท่านั้น มันไม่ใช่เรื่องจริง มันเหมือน ลิเกหรือละครลิงที่ติดป้าย ว่าการเมืองในระบอบประชาธิปไตยแต่มันไม่ใช่ เราต้องตระหนักว่ามันเหมือนอยู่ในสงคราม และสงครามนี้ก็ดังที่เราได้เขียนมาแล้วว่ามีเป็นยุคยุค ยุคนี้เนี่ย เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ก็คือพรรคการเมืองใหม่ กับคนรุ่นใหม่ ซึ่งจะไปซอกกร่อนบ่อนทำลายอำนาจดั้งเดิม เพราะนั้นพวกที่ถูกกระทำรวมทั้งคดีหนึ่งหนึ่งสองทั้งหลาย มันคือเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในภาษาการต่อสู้ก็คือเป้าหมายที่จะต้อง ถูกทำลาย เหมือนมีเป้าแล้วต้องยิงให้ มีเป้าอะไรบ้าง เพราะนั้นกรณีนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองหรืออะไรเนี่ยนะฮะมันก็จะพ่วงอยู่ในอันนี้ด้วย ก็คือเราอยู่ในสงครามของความขัดแย้ง ระหว่างอำนาจ ของชนชั้นนำที่ไม่คืนให้กับประชาชน ดังนั้นที่เราไป รวมทั้งที่สภาก็พยายามจะคุย นะว่า ช่วยอย่างงู้นอย่างนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยนะฮะมันก็ออกมาก็ไม่มีความหวังถูกต้อง อันนี้ก็เป็นการแสดงเหมือนกัน เพราะว่าของจริงเราก็รู้อยู่แล้วว่าพรรคการเมืองในฝากรัฐบาลเกือบทั้งหมดเหมือนในคำแถลงของดิฉันเนี่ย เป็นฝ่ายจารีตอำนาจนิยมและไม่ต้องการให้มีการแก้ไขกฎหมายที่เรียกกันว่าอ่อนไหว ทั้งที่กฎหมายนี้โทษรุนแรงกว่าในระยะในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช นะคะ แล้วก็เป็นกฎหมายที่ถูกเขียนขึ้น หลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็กฎหมายเนี่ย มันเขียนโดยคน ซึ่งมีผลประโยชน์ของกลุ่มและของชนชั้น ดังนั้นเนี่ยนะ ถ้ากฎหมาย ใดเนี่ยนะฮะ อ้างว่าแก้ไม่ได้นั่นก็แปลว่าไปกระทบผลประโยชน์ ของกลุ่มตนและชนชั้น เพราะนั้นมันได้มีการแยกฝ่ายและนี่คือการสู้รบ ส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นก็ เป็นกลยุทธ์ที่จะต้อง ดึงไปอยู่อีกข้างหนึ่งเพราะว่าเดิมจากเป้าหมายก็คือพรรคไทยรักไทยเพื่อไทยและคนเสื้อแดง ก็เปลี่ยนใหม่ มากลายเป็นพรรคใหม่ และก็คนรุ่นใหม่ นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายในการทำสงคราม หรือเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เพราะนั้นที่พูดที่แสดงกันอยู่เป็นละคร แล้วมันได้แบ่งแยกชัดเจนแล้ว เสียเวลาในการที่ต้องมานั่ง อธิบายกันมากแต่ว่าก็ ก็ถือว่าก็ต้องขอบใจแล้วก็ขอบคุณสสและก็คนทั้งหลายที่พยายามช่วยกันนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าข้อมูลก็อาจจะมีประโยชน์ แต่ว่านี่มันคือสงครามและการต่อสู้ ระหว่าง ฝ่ายที่ต้องการยืนยันจารีตอำนาจนิยม กับฝ่ายที่ต้องการ ประชาธิปไตยและมีแนวคิดเสรีนิยมที่ต้องการอำนาจประชาชนคืนมา มันไม่จบมันเปลี่ยนเป้าหมายทางยุทธศาสตร์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเรียนอยากจะเสริมตรงนี้และยกตัวอย่างเช่นที่ ได้ถามเรื่อง สิบสี่ ตุลา ที่ จอมพลถนอมเข้ามาในทัศนะของดิฉัน นั่นก็คือ เป็นตัวละครที่สร้าง เพื่อล่อให้ ขบวนการนักศึกษาม็อบต้องออกมา แล้วเกิดเหตุการณ์ หก ตุลาเพราะเขาได้เริ่มตั้งแต่เอาประภาสจารุเสถียรมาแล้วรอบหนึ่ง คนก็พยายามจะเอากลับไป นะอันนี้เป็นทัศนะของดิฉันนะอาจจะผิดก็ได้นะฮะแต่ว่า เมื่อเรามองเพราะว่าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้น นะฮะก็คือ ต้องมีการแสดงอันนี้ เพื่อที่จะมีความ ชอบธรรมแล้วก็จะได้ปราบปราม เพราะตอนนั้นเนี่ย เป้าหมายของเขา ก็คือพกท และกลุ่มนักศึกษาที่มีการตื่นตัวทางฝ่ายซ้าย แล้วมันก็ได้เปลี่ยนมาเป็นพรรคไทยรักไทยคนเสื้อแดงแล้วมันก็เปลี่ยนมาเป็นพรรคที่เกิดขึ้นใหม่และคนรุ่นใหม่ นั้นมันยังเป็นอยู่ในระหว่างสงครามแบบนี้เพราะฉะนั้นคำถาม เรียนก็ขอ เสริมตรงนี้เพราะเรียนคิดว่ามันเป็นหลักการสำคัญและจะทำให้เราตระหนักว่า มันอาจจะมีอะไรที่ รุนแรงเกิดขึ้นและมันก็ได้ ดำรงอยู่แล้ว ไม่ต้อง แปลกใจกับผลที่มันเกิดขึ้นนะฮะ ทีนี้สำหรับเรื่องของคนเสื้อแดงซึ่งเป็นเรื่องเก่า นะแต่ว่ามันก็อาจจะในเมื่อคุณสมยศถามก็จำเป็นต้องตอบเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ คนเสื้อแดงเกิดขึ้นจากวันที่สิบเก้ากันยา ต่อต้านรัฐประหารคุณสมยศก็เป็นคนชุดแรกๆที่มาร่วมตอนแรกเรายังไม่ได้มีเสื้อแดง และเราก็เป็นแนวร่วม ตอนนั้นก็ ไม่ได้เกี่ยวกับการ เรื่องของพรรคไทยรักไทยก็เป็นแนวร่วมหลวมๆนะและจนกระทั่งได้มีการ พัฒนาเพราะเนื่องจากเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ดังที่ดิฉันบอก ก็คือพรรคไทยรักไทยคุณทักษิณ ดังนั้นเนี่ยมันกลายเป็นแนวร่วมโดยธรรมชาติ กับคนที่ต้องการต่อต้านรัฐประหารในขณะนั้นประชาชนจำนวนมากสื่อมวลชนเกือบทั้งหมด เป็นฝ่ายพันธมิตรหมดเลย แดนก็เสียใจกับนักวิชาการจำนวนมากมาก ที่ มีความเกลียดชังนะฮะแล้วเกลียดชังระบอบทักษิณยิ่งกว่าการทำรัฐประหารยิ่งกว่ากลัวการทำรัฐประหาร ดังนั้น ไม่ได้อยู่ในพรรคนี้ และเป็น จะเรียกว่าเป็นแกนนำนปชนอกคอกก็ได้ นะดังนั้นก็อยากจะ บอกว่าพัฒนาการเนี่ย คือชื่อสีแดง ไม่ใช่สีของพรรคเพื่อไทยเดียนยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เป็นสีของการต่อสู้ เพื่อที่จะ ไม่เอารัฐประหารและไม่เอารัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์ซึ่งคุณสมยศก็รู้ดี ว่าในขณะนั้นพวกเราช่วยกันทำจนกระทั่ง ความแข็งแกร่งของพรรคไทยรักไทยที่เข้ามาเสริม นะก็เรียกว่าขนาดของพันธมิตรหรือหุ้นส่วนในการต่อสู้มันก็มีขนาดใหญ่มากขึ้น แต่สีแดงคือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ เมื่อปีห้าสาม นะคำขวัญของเราก็คือ ยุบสภาเอาอำนาจประชาชนคืนอำนาจให้กับประชาชนไม่ได้เกี่ยวกับคำขวัญของพรรคการเมืองใดๆยุบสภาแล้วคำขวัญของคนเสื้อแดงมีแต่ต้านรัฐประหาร หรือคืนอำนาจให้กับประชาชน ไม่มีเรื่องของพรรคการเมืองในการชุมนุมใหญ่ทุกครั้ง นะ ทีนี้เหตุการณ์ของ การที่ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ว่ามันทำให้มีการสูญเสียเป็นจำนวนมากเนี่ย นี่คือจุดอ่อนภายใน ปัจจัยภายในเนี่ย เป็นตัวชี้ขาด ปัจจัยภายนอกตัวอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องของพรรคการเมืองหรือจะบางคนอาจจะบอกเป็นเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็มีความสำคัญอาจจะมีอิทธิพลกับแกนนำจำนวนหนึ่ง แต่ในทัศนะดิฉันเนี่ยการแตกสลายขององค์กรใดๆก็ตามเนี่ย มันเกิดจากปัจจัยภายในชี้ขาด และนี่อยากจะเตือนไปยังฝั่งจารีตให้รู้ด้วย ว่าปัจจัยภายในของคุณนั่นแหละเป็นตัวชี้ขาด นะอันนี้มันเป็นปัญหาหลักการมันไม่ใช่ว่า คนอื่นจะไปซอกกร่อนบ่อนทำลายอะไรต่างๆเนี่ยได้ ทีนี้เรื่องนี้ก็ถือว่า ความไม่เป็นเอกภาพ นะแล้วเขาก็ไม่เข้าใจการในปัญหาการต่อสู้ว่า คุณมาอยู่มันเหมือนกับไปตั้งฐานที่มั่นอยู่ใน ในเมืองอ่ะมันยังไงมันก็ต้องถูกล้อมปราบและดิฉันก็ต้องขอบคุณแกนนำรุ่นใหม่ ที่ ศึกษาบทเรียนของคนเสื้อแดง แล้วไม่ยอมชุมนุมยืดเยื้อเพราะไม่ต้องการให้ มีการสูญเสียแบบคนเสื้อแดง นะ ความจริงเราโหวตกันแล้ว นะโหวตกันหลายครั้งแต่ว่ามันเรื่องที่ว่า องค์กรภายในเนี่ยองค์ประกอบเนี่ย มันไม่มีความ แข็งแรงดีพอ ดังนั้นเนี่ยดิฉันและคนจำนวนหนึ่งก็เป็นเสียงส่วนน้อย นะที่คิดว่ามันจำเป็นต้องยุติมันเป็นไปไม่ได้ เขาใช้กำลังทหารนะ หกหมื่นกว่าคน แล้วตำรวจอีกสองหมื่นกว่าคนร่วมแสน ใช้กระสุนไปร่วมสองแสนนัด กระสุนซุ่มยิงห้าร้อยนัด แล้วงบประมาณเนี่ย สามพัน ถึง ห้าพัน ล้านบาท แล้วก็ใช้ การซุ่มยิงเนี่ยเป็นอาวุธสำคัญ คำถามคือประชาชนซึ่งไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันจะไปสู้ได้อย่างไร เพราะนี่ไม่ใช่ วิถีทางการต่อสู้ ที่เรา ต้องต่อสู้ในเมืองเพราะว่า นี่ไม่ใช่ แนวร่วมปฏิวัติไม่ใช่พรรคปฏิวัติ เอ่อดิฉันว่าพรรคประชาชนก็ไม่ใช่พรรคปฏิวัตินะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ธิดามากค่ะสำหรับการให้ความเห็นในครั้งนี้ ค่ะต่อไปนะคะเป็นทนายเมย์
งานทีนี้มันจะมีสองเรื่องคือประเด็นหลักของคุณก็คือว่าทำอย่างไร ที่จะให้ทหารเนี่ยทำรัฐประหารได้ยาก และทำอย่างไรที่จะให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่ยอมรับ นะคำสั่งที่ผิดกฎหมาย นะ เราได้ดำเนินในสองอย่าง ก็คืออย่างที่หนึ่งซึ่งเราเพิ่งไปความจริงเราเสนอทั้งรัฐบาล ใครที่ฟังอยู่จะบอกว่า อาจารย์ธิดาเสนอแต่พรรคประชาชนไม่ใช่นะ คือเสนอกับรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านตั้งแต่รอบก่อน นะก็คือ ประเด็นส่วนที่ตรงกับประเด็นที่คุณถามก็คือขอให้แก้กฎหมาย ว่า ทหาร ที่ทำความผิดอาญาต่อประชาชนให้ขึ้นศาลพลเรือน เนี่ยเป็นสิ่งที่เราพยายามจะทำเพราะว่าในปลายทางที่เราได้ ยื่นนะในกรณีที่ มีการยิง นายพันคำกองและมีนายสมรไหมทองเนี่ยเป็นคนขับนั่งไปด้วยเนี่ย นะซึ่งศาล อาญาได้ไต่สวนชันสูตรพลิกศพแล้วก็บอกแล้วว่ากระสุนมาจากไหน และในนั้นรู้รู้ชัดหมดนะว่าเป็นนายทหารชื่ออะไรหน่วยอะไรต่างๆแบบเดียวกับหกศพวัดปทุม แต่ว่า ศาลบอกว่า ต้อง ไม่ไม่ไม่รับคำร้อง ไม่รับคำร้องแปลว่าต้องอัยการทหารเท่านั้น เพราะนั้นมันก็จบ ดังนั้นนี่ก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งหมายถึงว่า เขาทำความผิดแล้วลอยนวลพ้นผิด ส่วนที่สองที่คือส่วนนี้นี่เราก็ยังพยายามอยู่นะฮะเราก็ เสนอทางรัฐบาลแล้วก็เสนอทาง ทางพรรคประชาชน แล้วก็มาตลอดนะฮะอันนี้ให้แก้และไม่ใช่แต่ทหารอย่างเดียวนักการเมืองก็เหมือนกันถ้าทำความผิดอาญารุนแรงต่อประชาชนเนี่ยต้องขึ้นศาลพลเรือนไม่ใช่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองซึ่งโทษไม่เท่ากัน ทีนี้ มาถึง ไอ ซี ซี มาถึง ไอ ซี ซี นะฮะเพราะว่าหลายคนยังไม่รู้นะฮะดิฉันก็ต้องขอโทษด้วย ก็คืออาจจะต้องพูดเพื่อให้เข้าใจ เพราะว่าดิฉันไป ไอ ซี ซี มาแล้ว ไอ ซี ซี เนี่ยนะฮะ เราเนี่ยนะฮะ ในตอนปี ปีปีห้าสี่ห้าห้าเนี่ย เนื่องจากคดีมันดำเนินไปแล้วเราไม่เชื่อ ว่ามันจะสามารถบรรลุได้ เราได้ไปยื่นเรื่องกับ ไอ ซี ซี แล้วความจริงไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะรับแต่เขารับแล้ว เพราะเราบอกเข้าไปว่าเราตายน้อยคนก็จริง แต่ตายน้อยคนแต่มันตายซ้ำตายซาก ตายแล้วตายอีก ดังนั้นเนี่ยนะฮะก็ขอให้เขารับเพราะนั้นอัยการ ไอ ซี ซี ก็มาจนถึงประเทศไทย เพื่อมาขอร้องรัฐบาลในเวลานั้นก็คือรัฐบาลเพื่อไทย เราก็ได้ไปขอขอตลอดแม้กระทั่งก่อนรัฐประหาร เพราะเราเชื่อว่ามันจะมีส่วนยับยั้งการทำรัฐประหารได้ นะขออภัย นะแต่ว่า พรรคเพื่อไทยไม่ยอมเซ็น ไม่ยอมเซ็น ดังนั้นเนี่ย เขาก็มาไม่ได้เพราะกติกาของ ไอ ซี ซี คือ ในกรณีอย่าง สองห้าห้าสาม เนี่ย กรณี สองห้าห้าสาม เนี่ยหมายความว่า เวลาที่ ถ้าเขาจะมาสืบเนี่ย ต้องได้รับอนุญาตจากรัฐบาล หมายความว่ารัฐมนตรีต่างประเทศต้องเซ็นรับรอง มันเป็นกรณีเฉพาะ นะ ไม่ใช่ไปแบบที่พรรค ประชาชนตอนแรกไปเขียนว่าจะให้ไปเซ็น รับรองสนธิสัญญากรุงโรมนะมันจะย้อนไม่ได้ แต่อันนี้หมายความว่าในกรณีเฉพาะพระราชอ้างว่าผิดรัฐธรรมนูญมาตราหกเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ก็ไม่เกี่ยว แล้วก็ประเทศอื่นๆทั่วไปเนี่ยที่มีพระมหากษัตริย์เขาก็ตกลง เพราะนั้นในเรื่อง ไอ ซี ซี เราได้ทำมาแล้ว แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็ปฏิเสธ และด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่พรรคเพื่อไทยข้ามไปอยู่ดิฉันไม่เชื่อเลยว่าเรื่องนี้จะเป็นไปได้ ที่จะกล้าเซ็น เพราะในตอนนั้นมีเสียง สามร้อย กว่าเสียง และมันอาจจะช่วยยับยั้งรัฐประหารได้ ดิฉันทำเต็มที่แล้วในเรื่องของ ไอ ซี ซี และก็บอกได้เลยว่ารู้เรื่องราวนี้เป็นอย่างดีจึงขออภัยที่ว่าจะอธิบายให้ชัดเจนไปเลย นะฮะว่ามันเป็นสิทธิ์ของรัฐบาล ถ้ารัฐบาลนี้ไม่เซ็น นะ แล้ว ไอ ซี ซี ไม่มีหมดอายุความ เราก็หวังว่าเกิดจับพลัดจับผลูถ้าไม่โดนรัฐประหารนะ ถ้าเกิดมีพรรค ที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยจะเป็นพรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาล นอกจากแก้ให้ทหาร กฎหมายให้ทหารนะฮะ ขึ้นศาลพลเรือนแล้ว ขอให้ช่วยเซ็นรับอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศ เฉพาะกรณี สองห้าห้าสาม หรือคุณจะรวมตากใบไปด้วยก็ได้ นะ เป็นกรณีที่ทำให้ศาลอาญาระหว่างประเทศสามารถก้าวเข้ามาสืบสวนได้ เพราะว่าถ้าทุกอย่างในประเทศนี้เป็นความยุติธรรม เขาก็จะหยุด แต่ถ้าศาลเนี่ย แล้วก็การสืบสวนหรือระบบยุติธรรมของเราล้มเหลว เขาก็จะดำเนินการสืบสวนต่อไป นะฮะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับเรื่อง ไอ ซี ซี นี่ก็คือง่ายมาก แค่รัฐมนตรีต่างประเทศเซ็น แต่ มันผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะทำใหม่ก็ต้อง เดินทางไปใหม่ รวบรวม ตั้งต้นจากคดีเดิม แต่เพียงแต่เซ็นเท่านั้นเอง ค่ะ ขอ ขอโทษนะ ตอบยาว นะ
ขอบคุณอาจารย์ธิดามากค่ะ ทางนี้นะคะ ถ้าถามในห้องว่าแบบ